สวัสดีค่ะ วันนี้จะไปเก็บเซียนท้อนะคะ พามาเที่ยวเก็บลูกเซียนท้อนะคะ ปลูกอยู่ข้างๆบ้าน ออกลูกดกนะคะ ปีนี้ ตอนนี้เริ่มสุก มีสีเหลือง ก็เลยเด็ดมาเพื่อที่จะไปบ่มนะคะ เนี่ยค่ะ ไม่ได้ดูแลรักษาเป็นพิเศษ ไม่ได้มีการห่อ ลูกก็เลยค่อนข้างจะเล็กๆนะคะ ไม่ใหญ่มาก แต่รสชาติก็หอมหวานนะคะ เนี่ยค่ะ ประมาณนี้แล้วก็เก็บไปบ่ม ตอนเก็บนะคะ ลูกก็จะแข็ง ถ้าเด็ดจากต้นเนี่ยมันจะมีลักษณะแข็งนะคะเด็ดเพลินนะคะ อันนี้เป็นลูกที่แก่บ่มแล้วอีกประมาณ สองสาม วัน ก็ทานได้นะคะ โดยใช้มีดผ่ากลาง ใช้ช้อนตักกินได้เลย ข้างในก็จะเป็นเม็ดใหญ่ๆ อันนี้ก็จะเป็นดอกเล็กๆที่ออกตามกันมานะคะ ในหนึ่งต้นก็จะมีทั้งดอก ทั้งลูกเล็กๆ ก็จะทยอยกินนะคะ ทยอยเก็บถึงแม้เก็บรุ่นนี้ก็จะยังไม่หมดต้นนะคะ ก็ยังมีดอกออกมาอยู่เรื่อยๆ เนี่ยค่ะ อันนี้ก็จะเป็นลูกที่กำลังเริ่มโต อีกไม่นานก็เก็บทานได้นะคะ อันนี้ก็ทิ้งไว้อีกสักระยะหนึ่งยังไม่เก็บนะคะ ส่วนแบบนี้ก็คือมันหล่นจากต้น อันนี้ลูกมันสุกมากหล่นจากต้นนะคะ ก็จะเป็นขั้วที่มันติดอยู่กับกิ่งสำหรับวันนี้ก็เก็บประมาณนี้นะคะ ขอบคุณที่รับชมรับฟังนะคะ ขอบคุณค่ะ